ให้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว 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 นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้
มาครับทุกคนมาครับ
นี่ไงก็บอก
โอเคครับทุกๆคนครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ NobitaZ กันอีกแล้วเนาะก็วันนี้นะครับจากครั้งที่แล้วเราไปเล่นกันเนาะโอ้มีเซตอะไรมาใหม่แล้วเมื่อคราวที่แล้วเรามี50เซตเดียวนะครับเพิ่งแอดมินไม่ได้ add มาให้เมื่อคราวที่แล้ว รอบนี้แอดมินก็เลยจัดเซตอะไรสักอย่างไหมนะผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเซตใหม่ที่เติมมาได้นะครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวละครมันต้องเป็นเพราะตัวละครแน่ๆเลยที่ผมยิงไม่โดนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอดู ตัวละครนะว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอะ โอ้น่าสนใจ มีเยอะมากเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวอะไรที่แปลกๆนะครับมันจะดูแบบ ขี้โกงเขานะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราใส่เป็น50น่าจะเป็น50ใหม่นะทุกคนเนาะ แล้วก็ มีกระเป๋าไหมเอ่ยนี่มีกระเป๋าเราเปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไร ซื้อกระสุน โอเคกดได้ทีละครั้งใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปกดในเกมด้วยแล้วก็มี แม็กยา พอไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปกดในเกมมาดีกว่านะครับโอเคครับไปเจอกันในเซิร์ฟ มีใครอยากตี้บ้างครับขอสักคนก็ได้ มีสุดหล่อคนไหนอยากตี้กับพวกเราบ้างครับ กูตี้ไปแล้วเพื่อนเขาไม่มีคนรับเลยเพื่อน ไปเพื่อนใจเย็นนะรอเพื่อนคนลงไปเดี๋ยวกูแทงให้ อันนี้น่าจะเป็นเซต50ใหม่นะครับซึ่งกลัวไปตกเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ
เรียกกันสองคนไอ้เหี้ยกูโดขนาดเนี้ย ไม่เป็นรู้อะไรเลย
มาเดี๋ยวช่วยมา อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวช่วยมา มาเดี๋ยว ช่วยกระทืบเดี๋ยวช่วยกระทืบอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
มาเพื่อนมาตีเปล่าตีเปล่า
ตีติดตีอยู่มาอย่ายิงนะอย่ายิงนะมาเดี๋ยวช่วยมา
เอาดิเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า เฮ้ย เข้าไงดีวะเพื่อน แต่กูไปปีนนะเพื่อนโอเคเปล่า
ยิงข้างๆไม่ได้บอกไปก่อนเลย
ตีมาตีมาตีมา
รับตีเพื่อนรับตีตีไปแล้ว
ตีกันก่อนตีกันก่อนที่เรายิงตาย
มันยิงไม่ได้ข้างๆอ่ะ
ยิงได้อยู่ถ้ายิงดีๆแต่น่าจะโดนเฉือนหัวก่อนนะ
ไอ้มาเพื่อนกูแทงให้กูแทงให้เพื่อนมึงพร้อมเปล่า
เพื่อนตายแล้ว
โอ้โห เฮ้ย ไม่ไหวเออ เดี๋ยวตัวเดียวเองโอ้เพื่อนกูรีบตายไปไหนอ่ะ
หลอกเชี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยเห็นมันแม่งเหลี่ยมจัดเลย
เออ มาตีมา ตีมาตีมาตีมา เอาไม่มีใคร
กูออกตีแล้ว
เลย
กูออกตีแล้ว กูออกตีแล้ว
เพื่อนมันก็บดกูแล้วเพื่อน
ฮะ
มันก็บดกูได้ไงเนี่ย
มาเด้พวกมึงก็มาเด้กันนั่นแหละ
หมดแล้ว
แอดให้หน่อย
เฮ้ยแรงยังอ่ะแรงยังอ่ะ
ไอ้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว ไอ้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว
บ้านปิงเหงาครับ
มันก็บดกูได้ไงเพื่อน
มีฮันนี่ปะ นี่คนเก็บฮันนี่ไป
โอ้เพื่อนก็บดกูได้ไงวะ ก็ทำกินด้วยกันมาตั้งนาน
ไม่เอาที่นั่นใหม่ไง
เอามาที่กับพวกกูเนี่ยมา
ไม่ มันไม่มีเพชรแล้วคนนี้
ปืนมาตกเนี่ยปืนไม่ต้องเล็ง ไม่ไม่
ไอ้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว ไอ้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว ไอ้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว
มาครับทุกคนมาครับ
มีไงก็บอกนะ แล้วเรามันก็เหลือ
มาครับมาครับทุกคนมาครับ
ปาร์ตี้มาเหรอ
เขาเหลือจังอ่ะตอนที่เราเซตธรรมดามาดิ ไม่เอาย้อน
มันอยากเล่นไงก็เลยพามันน้องมาเล่น
มา
โอ้ยมึงยิงสไนก่อนสิพวกโง่ โอ้ยควายมึงยิงสไนก่อนไอ้พวกควายคนกระสุน ร้องเหี้ยอะไรของมึงไอ้ควาย ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นิ่มขนาดนี้คนหรือขี้กันวะถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
กระสุนกูจะหมดแล้ว
ต้องตีลุมอีกแล้วมั้งเนี่ย ตีมาดิตีมาดิต้องลุมแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แคนเทาครับตีผมหน่อยครับ แคนเทาตีผมหน่อยครับ
เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไปทุกแคนอ่ะแอดมินอ่ะ
แคนเทาตีผมหน่อยครับ
เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แคนเทาตีหน่อยไม่ไหวแล้วเนี่ย โดนยิงไม่พักเลยเนี่ยตีหน่อย
มาดิมาดิแอดยิงยิงยิงไอ้เหี้ย
เอาอย่ายิงอย่ายิงอย่าตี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 เอาปุ๊บตีอะไรเนี่ย อะไรเร็วตีตีตี เฮ้ยเอาทำไมมีแค่คนเดียวชิบหายแล้ว ผม
ยิง150ดี
เอา150 คน
เออมึงไม่ยิง150ก่อนนะเพื่อน
เอา150คน
เดี๋ยวนี้มันเจ็บอ่ะดิ
อย่าดันดิดันดิ
เอา150ก่อนอ่ะ150มันถึกอะเพื่อน
ดัน เอา
เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้
ตีหน่อยตีหน่อย
โอ้โห 30 คิวเหี้ย เหี้ย โอ้ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ต้องจากกันไปแล้วนะโอ้
ตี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  ตีเลยตีเลย
สนุกมากจริงๆนะครับทุกคนโดยเฉพาะปืนน่าไม่รู้น่าจะเป็นปืน150นะแล้วก็เซตแดงเมื่อกี้น่าจะเป็น เซต50นะทุกคนนะโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะครับเซิร์ฟโนบิตะซีนะสนุกมากจริงแล้ว เราจะมาเจอกันอีกนะครับบ๊ายบาย